กราวิตี้อาจจะโหดกว่าผลมังกรก็เป็นได้ลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ใครไม่กดก็ขอให้ เงี้ใครที่สนใจไก่ตันและผลปีศาจก็อย่าลืมแวะไปดูที่บองยูเกมเซ็นเตอร์กันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆคงจะรู้กันอยู่แล้ว ว่าผลมังกรนั้นเป็นผลปีศาจที่น่าจะเก่งที่สุดในเกมนี้แล้วละมั้ง และถ้าสมมติมีผลปีศาจที่เก่งกว่านี้ขึ้นมาล่ะ จะเป็นผลอะไรกัน และ Blox Fruits ก็ได้บอกว่าจะมีการ rework ผลกราวิตี้ ซึ่งผลกราวิตี้ปัจจุบันนั้นค่อนข้างจะกระจอกเลย ทั้งๆที่เป็นผลสีแดงอะนะ แต่ถ้า rework แล้วจะเก่งขนาดไหน เป็นทั้งผลที่อยู่ในระดับสีแดง และยังเป็นผลปีศาจที่พลังขี้โกงสุดๆ บางทีอาจจะเสกดวงอาทิตย์ลงมาสู้กับมังกรก็ได้นะ หรือบางทีอาจจะมีพลังการกดคนลงไปแบบแรงโน้มถ่วง เหมือนกับตอนเผ่านางฟ้าตอนแปลงร่างน่ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าจะมีผลอะไรที่เก่งกว่าผลมังกรไหม ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ และนี่คือ